สวัสดีครับ และตอนนี้เพื่อนๆอยู่กับผมออตโตกับคลิปรีวิว ความรู้สึกหลังเล่น Evelyn ได้แดงแรงกระแทกใจ ถ้ามี full team นี่เล่นอย่างฟินเลย combo กับ astrayao ได้แรงมากๆ ดีดนิ้วทีเป็นล้าน และความสนุกของตัวละครตัวนี้คือการ spam skill ต่อเนื่องครับ นี่ฮะ เดี๋ยวดูนะฮะ โป๊ะอ่ามอนโดน stun ไปแล้วก็ skill ต่อเนื่อง อืมโดนอีกหนึ่งป้าบครับ ยังยังยังไม่จบยังมีให้อีกมีให้อีกชุดหนึ่งแล้วปั๊บโดนไป นี่ครับ เดี๋ยวใช้ท่าไม้ตายถอดเสื้อคลุมขยุ่มใจแล้วก็โป๊ะดีดนิ้วอีกยัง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 ไม่หมดแล้วก็ skill ต่อเนื่อง แล้วก็ cancel มาที่เหยานะครับ โอเค แล้วก็มาที่ skill ต่อเนื่องอีกโป๊ะโอ้โห พอยังพอยังบอลบอกมึงพอได้แล้วยังยังยังไม่พอแถมมาอีกนี่ครับ skill ต่อเนื่องโอ้โหไอ้นี่คือถอดของนะถ้าเกิดไม่ถอดของนี่คือบอลแตกไปแล้วนะครับความรู้สึกหลังจากที่ผมได้เล่นตัวละครตัวนี้ ผมมองว่าเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่เก่งในเกมเกมนี้เลยครับ แต่ถึงขั้นแบบเวอร์ระดับมิยาบิไหม ผมยังรู้สึกว่ายังไม่ได้ถึงขั้นนั้น แต่อยู่ในระดับมาตรฐานตัว top ตัวเก่งในเกมนี้เหมือนกัน คือถ้าใน ไอ ดี ของใครที่ยังไม่มีตัว ดี พี เอส เยอะๆ หรือยังไม่ได้ทำทีม สอง ผมมองว่าการเปิด Evelyn มาเพิ่มอีกหนึ่งตัว แล้วทำอีกทีมหนึ่งเสริมเข้ามา อันเนี้ยเป็นจุดที่น่าสนใจ แต่ถ้าเกิดใน ไอ ดี ของใครผ่านคอนเทนต์ได้หมดแล้วไม่ได้ซีเรียสคอนเทนต์ End Game เลย ชิลหมดแล้ว โอเค คุณจะข้ามตัวละครตัวนี้ก็ได้ ทีนี้กับอีกแบบหนึ่งก็คือ คุณอวยคุณชอบตัวละครตัวนี้ คุณเห็นฉากที่ถอดเสื้อคลุมแล้วมันขยุ่มใจคุณเหลือเกิน แล้วคุณห้ามใจไม่ไหวตังค์มันต้องออกจากบัญชีในณวินาทีนี้เลย โอเค ถ้าอย่างนั้นคุณก็เปย์เพื่อสุ่มหาตัวละครตัวนี้ได้เลยครับ แต่จากประสบการณ์การเล่นส่วนตัวผมมีความรู้สึกว่า W Engine ประจำตัวค่อนข้างสำคัญในระดับหนึ่งเลย เพราะถ้าเกิดไม่มีประจำตัวเนี่ย โอ้โห ไหนจะเรื่องการทำ stat ไหนจะเรื่องความแรงของตัวละครอีก เอ่อ ก็เลยมองว่าถ้าชอบตัวละครตัวนี้มากๆ อย่างน้อยถ้ามีงบเหลือเปิด W Engine มาด้วย ถ้าไม่ได้มีงบมากมายอะไรขนาดนั้น คุณจะข้ามตัวละครตัวนี้ไปก่อนก็ได้ Evelyn มีลูกเล่นให้เราเลือกหยิบมาเล่นได้หลากหลายสไตล์เลยครับ อย่างเช่นบางคนเน้นการทำ skill ต่อเนื่อง หรือในบางจังหวะเรา cancel skill E ด้วยการที่เรากด skill E ทิ้งไว้ แล้วทำการหลบ หรือจะทำการต่อ combo กับตัวละครอื่นๆ พอมันมีลูกเล่นหลากหลายเนี่ยก็ทำให้เราเพลิดเพลินกับ gameplay ตัวละครตัวนี้ได้ครับ โดยที่จุดเด่นของ Evelyn จะมีภาพรวมตามนี้เลยครับ ก็คือกดท่าไม่ตาย ถอดผ้าคลุมสุดแสนเซ็กซี่ แล้วก็ skill E รวบมอนได้ เวลาเราเจอมอนได้เยอะ ตัวละครตัวนี้ก็จะเล่นได้ง่ายครับ แล้วก็ไอ้ที่ผมชื่นชอบมากที่สุดเลย คือการ spam skill ต่อเนื่องสุดเมามันแบบที่ผมเล่นให้ดูตอนต้นคลิปครับ ทีนี้อีกหนึ่งจุดเด่นก็คือความแรงของเขาอะหลักๆเลยนะ มันจะมาจาก skill ต่อเนื่องเนี่ยแหละ แล้วก็มี damage มาจากท่าไม้ตายด้วยนะครับ เมื่อเขามี crit rate แปดสิบเปอร์เซ็นต์ขึ้นไป ตัวคูณ damage ทั้งสองอย่างนี้ skill ต่อเนื่องและท่าไม้ตายก็จะแรงขึ้นครับ และตัวนี้ปั้น cri ง่ายครับ เพราะเขามี passive skill ที่ให้ cri เพิ่มถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เลยแปลว่าเวลาเพื่อนๆเล่นน่ะทำที่หน้า stat ไว้ ห้าสิบ ห้าเปอร์เซ็นต์ รวมกันก็ได้ แปดสิบ แล้ว หรือใครอยากจะเอาแบบโหดๆคีร้อยก็ปั้นคีไว้ที่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ครับ ซึ่งวิธีการเล่นตัวละครตัวนี้พอผมได้ทำความเข้าใจแล้วมันไม่ได้เล่นยากขนาดนั้นมันยากไอตอนที่ผมลองเล่นแรกๆเนี่ยแหละเพราะตอนนั้นยังเล่นไม่ชินมือครับเขาจะมีการ buff cri rate ให้กับตัวเองซึ่งมันจะเกิดจากการทำสถานะผูกด้ายแดงใส่มอนครับไม่ว่าคุณจะกด skill skill ต่อเนื่องถ้าไม่ตายตีปกติครั้งที่ห้า support รวดเร็ว support จู่โจมหรือทำการหลบหลีกสวนกลับคีอ่ะมันก็จะ buff อยู่เรื่อยๆเลยเพราะเราก็จะผูกด้ายแดงใส่มอนเรื่อยๆครับแล้วก็เรื่องการจัดทีมค่อนข้างหลากหลายเลยครับเพราะสามารถเล่นกับตัวละคร stun ได้หลายตัวเล่นกับตัว support ได้หลายตัวแต่ถ้าเกิดเอาแบบเด่นๆเลยนะตัว support อ่ะคือแอสตาเหยาและตัว stun ก็คือไรเตอร์ครับอีกแบบหนึ่งไม่ก็เปลี่ยนไรเตอร์ไปเป็นซีซ่าหรือจะเล่น support support กับรูซี่อันนี้ก็โหดเหมือนกันนะเออแล้วก็ ไอ ดี ใครอ่ะมีโคเรด้าสักดาทุบตึกแล้วไม่ได้ใช้เอามาเล่นกับ Evelyn ได้ดีเหมือนกันครับทีเนี้ยที่เหลือเพื่อนๆก็พลิกแพงตามตัวละครที่เรามีใน ไอ ดี ได้เลยเช่นเอา support มาเป็นนิโคหรือจะใช้ stun ตัวอื่นๆให้มันตรงตามเงื่อนไขครับเล่นกับตัวละคร stun หรือเล่นกับตัวละคร support โดยที่วิธีการเล่นตัวละครตัวนี้ให้เพื่อนๆสังเกตตรงหลอดสีแดงยาวๆครับผมเราทำการโจมตีไปเรื่อยๆมันก็จะมีการเก็บสะสมหรือกด skill E ก็จะเก็บสะสมซึ่งเราจะเก็บสะสม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือมากกว่านั้นก็ได้นะครับพอเราทำการชาร์จตีมันจะไปเพิ่มตรงจุดหรือว่าไปเพิ่มหลอดเล็กด้านขวามือของเราแล้วกดท่าไม่ตายก็จะไปเพิ่มหนึ่งจุดให้กับทางฝั่งขวาเหมือนกันครับแล้วทีเนี้ยพอเราครบ หนึ่ง สอง สาม ก็ให้ทำการชาร์จตีพอชาร์จตีมันจะกลายเป็น skill ต่อเนื่องครับซึ่งวิธีการเล่นเราก็จะเก็บแบบนี้ไปเรื่อยๆก็คือเก็บหลอดยาวแล้วก็ทำการชาร์จตีแล้วก็เก็บจุดพอเก็บจุดครบแล้วก็ใช้ skill ต่อเนื่องวนๆไปวนๆไปเมื่อเรารู้ความสามารถตัวละครแล้วเรามาลุยเล่นจริงกันเลยครับเดี๋ยวผม test จาก full team ก่อนก็คือประกอบไปด้วยแอสตาเหยาและไรเตอร์ครับมอน wave แรกที่เราเจอมักจะเป็นมอนหมู่ยืนกันอยู่เต็มเลยความสามารถของ Evelyn ก็คือกด skill E แล้วรวบมอนได้พอเรารวบมอนเราเลยเคลียร์มอน wave แรกได้ง่ายมากยิ่งขึ้นครับทีนี้มาเป็น phase หลังที่เราเจอกับบอสครับผมก็จะทำการ stun มันก่อนพอเรา stun เนี่ยเดี๋ยวผมจะเอาให้หนึ่ง stun ก็คือมอนหายล้มหายตายจากไปเลยครับทีนี้ก็ทำการ stun มันก็คือผมจะใช้ไลเตอร์ไปตีไปเนี่ยแล้วผมชอบจุดเด่นของ Evelyn เนี่ยก็คือสามารถ cancel skill E ได้นะครับในแต่ละจังหวะเนาะโอเคป่าพี่ไรเตอร์นี่กดท่าไม้ตายทุบไปเลยเฮ้ยเออเคาะไปเคาะไปเคาะไปลูกพี่ครับต่อยไปรัวบัดไปจังหวะนี้ยังไงน็อกยังน็อกยังโหยไกลละไกลละอ่ามาผมเอาไรเตอร์น็อกไปครับแล้วก็ skill ต่อเนื่อง Evelyn โอเค ทีนี้เดี๋ยวเราก็จะได้ skill ต่อเนื่องมาอีกครับแล้วก็อีกหนึ่งโป๊ะเออเจ็บดีแล้วเรากดท่าไม้ตายครับผมเพื่อทำการเติมจุดให้ครบแต้มแล้วเราก็ skill ต่อเนื่องไปโจ๊ะโอ้โหเจ็บหายเลย และสำหรับเพื่อนๆที่ไม่มีไรเตอร์เพื่อนๆจะใช้เป็นโคเรดาสักดาทุบตึกเอามาทุบหน้ามอนก็ได้ครับเราก็จะเล่น concept คล้ายๆเดิมเลยคือ stun มอนให้มันน็อกให้มันล้มลงมาพอมันล้มเราก็ spam skill ต่อเนื่องอัดมันย้ำมันไปซ้ำๆแบบนี้ครับไปเรื่อยๆเลยก็คือเพื่อนๆจะ พลิกแพลงตัวละครใน ไอ ดี ของเรา เช่นไม่มีโคเรด้าก็จะไปใช้ตัวของซีซ่าอะไรแบบนี้ก็เล่นได้เหมือนกันนะ แต่ไอตัวหลักๆที่ผมรู้สึกอะว่าทำให้ตัวของ Evelyn นั้นเก่งจริงๆอะมันคือ astrayao ครับ ไม่รู้ใครรู้สึกเหมือนกันหรือเปล่า แต่ผมรู้สึกแบบนั้นนะ แต่ถ้าถามว่าโคเรด้าสู้ไลเตอร์ได้ไหมยังไง full team ก็ยังคงเป็นไลเตอร์ที่ support ได้ในระดับ top ๆอยู่ดี หรือไม่อีกตัวหนึ่งก็ซีซ่านั่นแหละที่ยกตัวอย่างไป และสำหรับสายฟรีสายงบน้อยครับ ทีมที่ผม test แล้วรู้สึกว่ามันเล่นง่ายมากๆ ก็คือการใช้รูซี่ด้วยกันกับนิโคครับผม ซึ่งเราก็ใช้ step เดิมเลยก็คือรวบมอนแล้วก็จัดการมอนใน wave แรกครับ ทีนี้พอถึงจังหวะบอสเราก็ไม่จำเป็นต้องงก skill ก็ได้นะ เนื่องจากไม่ได้มีตัว stun ที่ทำให้ติด stun ไวขนาดนั้นนะครับ แต่ว่าทีเนี้ยพอเราทำมอน stun ล้มลงได้ ผมก็สังเกตว่าเฮ้ยทีมสายฟรีนี่ก็แรงไม่แพ้กันเลยนะ ถ้าเกิดใครที่อาจจะยังไม่มีตัวที่ผมยกตัวอย่างมาก่อนหน้านี้ หรือไม่ได้มี full team premium team อันนี้ก็สามารถเป็นอีกหนึ่งเคสที่เอามาเล่นได้เหมือนกันนะครับ การใช้นิโคกับรูซี่ เราสังเกตดูว่าพอมอนล้มอ่ะโอ้โห จุกเจ็บมากครับ เรา spam skill ต่อเนื่องกันอย่างเมามันเลย นี่มอนตุยไปแล้วเป็นไงล่ะลำดับถัดไปเรามาดูวิธีการปั้นตัวละครตัวนี้กันบ้างครับ เอาเป็นค่า stat ที่เขาต้องใช้หลักๆก่อนเลยนะ ก็คือค่า cri rate cri damage แล้วก็ เอ ที เค ครับ ลำดับในการอัพ skill โห skill ขาวมากเฮ้ยไม่ใช่ละ <laughs> มาดูทางฝั่งด้านบนนะครับ อัพ core skill ทุกสิ่งทุกอย่างให้พร้อมให้ครบให้หมดเลย แล้วก็อัพไปที่ท่าไม้ตายหรือที่ skill ต่อเนื่องครับ หลังจากนั้นพอเราอัพตรงนี้เต็มแล้ว เราค่อยตามด้วย skill E หรือว่า skill อี เอ็กซ์ ของเราครับผม และหลังจากนั้นเราค่อยไปอัพการโจมตีปกติ แล้วที่เหลือเพื่อนๆก็จะอัพหรือจะไม่อัพหรือจะยังไงก็ได้นะ แล้วแต่เพื่อนๆนะ เพราะว่าหลักๆอ่ะเราเน้นใช้ skill ต่อเนื่องจากตัวละครตัวนี้ ทีนี้มาดูเรื่อง disc กันบ้างครับ จากที่ผมลองทดลองดูหลายๆ disc แล้ว คือจะใส่แบบเต็มเซตเลยก็ได้ครับ เพื่อนๆดูที่ด้านบนซ้ายมือของเพื่อนๆนะ เหล่าเซตต่างๆเนี่ยมันใช้ได้หมดเลย หรือจะเล่นเซตยำ damage โดยภาพรวมออกมาไม่ได้ถึงขั้นแตกต่างกันเยอะครับ ผมเลยเชียร์ว่าให้เพื่อนๆเลือกจากการใส่เซตนั้นแล้ว sub stat มันตึงๆ cri rate cri damage เอ ที เค เบิ่มๆ โดยที่แต่ละช่องเราจะเลือกใช้ตามนี้ครับเอ่อหนึ่ง สอง สามเนี่ยก็เน้นหา sub stat ที่มันมี cri rate cri damage เอ ที เค เยอะๆมาได้เลยนะครับ เนี่ยให้ลองหาออฟรองสวยๆนะ อย่างที่ผมเลือกใช้ผมก็เลือกแบบนี้เหมือนกันนะครับ เน้นเอาแบบตึงๆไปเลย แล้วก็เดี๋ยวเราต้องมาดูตรงช่องที่สี่ครับ ช่องที่สี่อาจจะเป็น cri rate หรือ cri damage ก็ได้ ถ้าใครอยากเล่น cri ร้อยก็ทำ cri rate รวมไว้ที่ เจ็ดสิบห้า ใครที่ปั้นไม่ถึงก็เล่น ห้าสิบห้า ก็ได้ครับผม แล้วทีนี้ต่อไปเดี๋ยวมาดูช่องที่ห้า ช่องที่ห้าจากที่ผมลอง test อ่ะ มันจะเป็นโบนัสไฟหรือจะเป็น pen ratio ก็ได้เหมือนกันนะครับ ผมเลือกเซตที่ มันมันมีออฟลองสวยๆอะส่วนมากอ่ะอันนั้นอาจจะให้ผลที่แรงมากกว่า หลักๆก็เลยให้เพื่อนๆเช็คที่ออฟลองได้นะครับสำหรับดิสช่องที่ ห้า ของเราช่องสุดท้ายแน่นอนครับใช้เป็น เอ ที เค แล้วก็หาออฟรอง crit rate crit damage อะไรพวกนี้ติดมาทีนี้มาดู W Engine กันครับ ประจำตัวค่อนข้างสำคัญมาก ๆ เลยครับสำหรับตัวละครตัวนี้ เพราะว่าให้ crit rate ให้ crit damage แล้วก็ให้สิ่งต่างๆที่ตัวละครตัวนี้ต้องการหมดเลยอ่ะผมเลยเชียร์ว่าถ้าเกิดคุณมีงบ และคุณชื่นชอบตัวละครตัวนี้มาก ๆ ให้เปิด W Engine ติดมาไว้สัก หนึ่ง อันครับผม คืออย่างน้อยอ่ะขอสักหนึ่งไว้ก่อน ถ้ามีงบนะ แต่ถ้าเกิดไม่มีงบจริง ๆ เราเป็นสายฟรีสายงบน้อยแต่เราชื่นชอบตัวละครตัวนี้อ่ะก็มีเคสอื่นให้เลือกใช้นะครับตามภาพภาพนี้เลย แต่เพื่อนๆลองสังเกตนะว่าประจำตัวกับชิ้นอื่นๆอ่ะมันห่างกันราวๆ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เลยนะเว้ย แล้วบางชิ้นนี่ห่างกันแบบ ยี่สิบ กว่าๆเพราะฉะนั้นเอาตามที่เราไหวครับ สุดท้ายมาดูการปลด M กันบ้างครับ ก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลจากทาง prydwen มากๆเลย ซึ่งอ่า เอ็ม หนึ่ง เนี่ยอาจจะยังไม่ค่อยห่างอะไรเยอะแยะใช่ไหม แต่ว่าแบบแบบเล่นง่ายขึ้น แต่ทีเนี้ย เอ็ม สอง เนี่ยเริ่มละเริ่มห่างละ พอเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆยัน เอ็ม หก โอ้โหแรงเลยครับผม เพราะฉะนั้นเอาตามที่เราไหวเอาตามที่เราชื่นชอบ บางคนจะเปิด เอ็ม ศูนย์ แล้วก็ปจตไว้ก่อนก็ได้ หรือใครมีงบมากกว่านั้นจะไปมากกว่านั้นก็ได้เหมือนกันครับ สรุปสุดท้ายตัวละครตัวนี้เล่นมันเล่นสนุกมากๆ ยิ่งทีมครบ หรือว่าใช้พรีเมียมทีม ยิ่งโหดยิ่งแรงเข้าไปใหญ่เลยนะครับ คืออาจจะไม่ถึงขั้นแบบเวอร์วังอลังการแบบมิยาบิในระดับแบบ Void Hunter อะไรขนาดนั้น แต่ถ้าอยู่ในระดับ meta ในระดับที่ทำ damage ในการผ่านคอนเทนต์ได้ ผมถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่เก่งเลยครับผม ถ้าอวยถ้าชอบก็ลุยเปิดได้เลย หรือถ้าเกิดใน ไอ ดี ของเรายังไม่ได้ทำอีกหนึ่งทีมเลยอ่ะ อันนี้ก็จะตอบโจทย์อีกเหมือนกัน ถ้าสำหรับคนที่คุณเล่นผ่านคอนเทนต์ End Game หมดแล้ว ไม่ได้จำเป็นต้องอัปเกรดทีมเพิ่มหรือต้องเสริมทีม ในเคสนี้คุณสามารถที่จะข้ามตัวละครตัวนี้ไปรอตัวอื่นๆได้เลยครับ ยังไงตัว ดี พี เอส เดี๋ยวก็มาใหม่เรื่อยๆอยู่แล้ว และเพื่อนๆล่ะคิดเห็นอย่างไรกับตัวละครตัวนี้กันบ้าง ก็สามารถที่จะคอมเมนต์บอกผมได้ครับ คุณจะสุ่มไหม หรือสุ่มแล้วออกกีโร หรือจะข้ามไปรอแอนบี้หรือเปล่า ไม่ว่าคุณจะเลือกทางไหน ผมขอให้คุณโชคดีกับกาชาเกมเกมนี้ครับ คือเพราะว่าผมอะเกลือมากอะเกมนี้ผมหลุดแบบ โอ้โหแม่งเอ้ยทำไมมันหลุดบ่อยขนาดนั้นแล้วมันลึกอีกวะ เออท้อใจนะครับกับกาชาเกมนี้ <laughs> ดวงผมคงย่ำแย่แหละ โอเคครับ ก็ขอบคุณในทุกการรับชมมากครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า วันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย